ความสัมพันธ์แบบนี้มีแต่พังก็คือความสัมพันธ์ที่เอาแต่แข่งกันครับ อย่างเช่น ผู้ชายเนี่ยทำธุรกิจผู้หญิงก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะชนะ ฉันก็ต้องทำธุรกิจที่เจ๋งกว่า หรือผู้ชายเข้ามาจีบอย่างเงี้ยเป็นผู้ชายฮอตเป็นผู้ชายที่ popular อะไรเงี้ยมีสาวๆเข้าหาเยอะผู้หญิงก็รู้สึกว่าฉันก็ต้องทำตัวให้ฮอตกว่าเพื่อให้มีหนุ่มๆเข้าหาเยอะกว่า ความสัมพันธ์รูปแบบนี้นะครับผมบอกเลยมีแต่จะพังครับ แก่นแท้ของความรักรักที่แท้จริงเนี่ยมันคือคนสองคนที่เป็นทีมเดียวกันครับ สมมติคนหนึ่งทำอะไรเนี่ยอีกคนนึงก็จะรู้สึกกระทบไปด้วย อย่างเช่นถ้าคนหนึงเสียใจ อีกคนนึงก็รู้สึกอยากจะปลอบประโลมให้เขาดีขึ้น ถ้าอีกคนนึงดีใจนะครับ คนนึงก็รู้สึกว่า yes นะครับ ความสำเร็จนี้มันเป็นของเราทั้งคู่ ไม่ใช่ว่าความสำเร็จนี้มันเป็นของเธอคนเดียว แล้วฉันก็ต้องสำเร็จบ้าง เพื่อให้ฉันเท่าเทียมเธอ ไม่งั้นเนี่ยการแข่งกันมันก็จะไม่มีที่สิ้นสุด มันก็จะเกิดการเปรียบเทียบไปตลอด แต่คุณเนี่ยต้องคิดว่าคู่รักมันคืออะไรที่มาเสริมกันนะครับ มันเหมือนคนนึงเนี่ยดูหน้าบ้าน อีกคนนึงก็ต้องดูหลังบ้านนะครับแบบเนี้ยจะทำให้คุณเนี่ยรักกันมากขึ้น two become one ครับสองได้รวมเป็นหนึ่งแล้วนะครับ ผมอยากจะฝากข้อคิดนี้ไว้เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าคนที่ถามว่าเอาแล้วทำยังไงเราถึงจะดึงดูดความสัมพันธ์แบบนี้มาได้ทำยังไงเราถึงจะเจอรักแท้หรือมันมีเครื่องไม้เครื่องมือหรือวิธีการอะไรไหมในการหาแบบผู้ชายแบบเนี้ยแนะนำนะครับให้ไปลงเรียนคอร์สสั่งรักครั้งใหม่ชนะใจชายพรีเมียมนะครับคอร์สนี้มันเป็นจิตวิทยาแห่งการเป็นรางวัลที่เขาใฝ่ฝันอยากครอบครองนะครับลงทะเบียนเรียนได้เลยนะครับวันนี้เป็นราคา Early Bird พิเศษมากๆนะครับที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้เลยนะครับแล้วเราเจอกันในคอร์สนะครับสวัสดีครับ